สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 7 แล้วเด้อพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวท้องกับงัวแม่สาวครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีมาเปิดราคาสองโตครับ เอาราคาถืกๆ กันก่อนครับ เบิ่งงัวแม่สาวซะก่อนครับ ตัวนี้ครับแม่สาวครับ วัย 10 เดือนครับ 10 เดือน สูง 120 แล้วครับ ตัวนี้ครับ สูง 120 เป็นงัวเชื้อสายบอยมาอีกแล้วครับ ตัวนี้ฮู้ฮู้ครับ เปิดราคา 9,000 บาทครับพี่น้องครับ 9,000 บาทครับ ส่งฟรีบ่เกิน 100 โลครับ ตัวนี้ครับ 9,000 บาท ตัวนี้เป็นราคาขายโลดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นราคาขายเลยครับ ซื้อมากับ โอ้ย 8,000 นะครับ ตัวนี้ครับ ขอ 1,000 เดียวเท่านั้น ขอ 1,000 เดียวเท่านั้นครับ ส่งใกล้ๆ ครับ นี่ เล่มหลักร้อยครับพี่น้องครับ 9,000 เด้อตัวนี้ครับ สูง 120 ครับ สูง 120 แล้ว เชื้อสายบอยหนังหนา แข้งขาใหญ่ดี นี่งัวเป็นตาเลี้ยงครับพี่น้องครับ หาแนวนี้ไปเลี้ยงเด้อ ฮู้ดีอยู่เด้ มื้อหนึ่งบ่าวตึ๋งกั้งร่มครับ เพราะว่าฝนตก นี่ผูกตากฝนไปเลย จับได้บายได้อยู่ตัวนี้ครับ ฮู้ดี พี่ สูง 120 แล้ว 9,000 บาทครับ เล็บดีครับ เล็บดี คอขาดี นมสี่เต้า นี่ 9,000 เท่านั้นครับ เบิ่งครับ เบิ่งงัวตัวละ 9,000 ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ นี่ไผมีเงิน งบน้อยๆ อ้าว จัดตัวนี้ไปครับ 9,000 บาทครับ แม่สาวเชื้อสายบอยเด้อ น่าเลี้ยงครับ น่าเลี้ยง หน้าตาดี หน้าตางามดีครับ ฮู้ดีครับ ฮู้ดีหนาดี ผิดแต่บ่มีแดด พู้นน่ะ อ่างลางเลยครับ อ่างลางเลย งัว 9,000 สุดยอดอีหลีครับ ตัวนี้ครับ พ่นดีอีกต่างหากครับ เนื้อหนังดี พ่นดีครับ 9,000 บาท ส่งให้เลย 100 โลครับ บ่เกินนี้ครับ ราคา 9,000 ครับ ตัวนี้ต่อรองบ่ได้ครับ ต่อรองบ่ได้เด้อ เปิดถืกๆ ครับ 9,000 บาท นี่คือราคาขายเลยครับ ใครสนใจอยากเอาไปเลี้ยงต่อครับ เฮ็ดหน่อเฮ็ดแนวครับ โทรมาครับ นี่เบิ่งงัวตัวละ 9,000 พี่น้อง หนาๆ ครับ คัดไซส์มาให้อย่างดี จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับ คันสิเปิด 12,000 13,000 ก็สิว่าแพงโพดครับ เอา 9,000 นี่ละ เล่มหลักร้อยครับพี่น้องครับ 9,000 เป็นราคาขายเลย ส่งให้อีก 100 โลฟรี สนใจฟ้าวโทรครับ ตัวนี้ครับ งัวดี งัวดี หนังหนาดี บ่มีปัญหาครับ บ่มีปัญหา งัวตัวนี้ โพนดีอีกต่างหาก บือเรื่องงานตาสะ นี่ เล็บงามอยู่เด้อ เล็บงามอยู่ เล็บงามอยู่ครับ นิสัยเพิ่นก็เชื่องดีครับ เชื่องดี จับได้บายได้ งัวจับได้บายได้ งัวจูงง่ายครับ ตัวนี้จูงง่ายๆ ถืกฝนครับพี่น้อง เปียกฝน ฝนตกแฮงทางปทุมราชครับ ตกแฮงอีหลี อ้าว สนใจโทรมาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งงัวท้องใกล้คลอดครับบัดนี้ครับ นี่เป็นงัวแม่สาวท้องแรกครับท้องใกล้คลอดแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งคงสิได้กินน้องกันครับพี่น้องครับ สูง130บวกนิดๆครับงัวลูกแรกนี่ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่งจับได้บายได้อยู่ บ่าวตึงกั้งล่มมันอยากตื่นจักหน่อยเพิ่งเอาออกคอกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็นเล่มันเด้อครับตัวนี้เป็นเล่มัน เลือดสูงครับ <laughs> เปิดไว้มื้อนี้18เท่านั้นครับเอาราคาส่งบ่เกิน100โลคือกัน ราคาขายไปเลยครับ18,000เป็นงัวทอง งัวทองครับ9 เดือนเลยแล้วนับมือถอยหลังแล้ว นับมือสิออกแล้วครับพี่น้องครับนับมือถอยหลังแล้วนี่ บ่เกินอาทิตย์ครับบ่เกินอาทิตย์ นมงามงามครับงัวตัวนี้นมงามหัวนมน้อยๆเลยเพราะว่าแม่สาวท้องแรกครับ แม่สาวท้องแรกเล็บก็งามเด้อเล็บงามแข้งขาดีครับ งัวเล่มันครับเล่มันพูนเบิ่งนมครับ เพศเริ่มบวมลงมาแล้วนี่18,000ครับพี่น้องครับ อยากได้งัวท้องบ่ต้องไปรุ่นโดนบ่ต้องไปเลี้ยงโดน เลี้ยงอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้ออกลูกให้เห็นเลย เฮ้เบิ้งครับเบิ้งครับ นมต้นๆนมต้นๆหนังหนาดีครับ เป็นงัวผสมตะหน่อยขึ้นตะหน่อยครับงัวสายพันธุ์นี่ขึ้นตะหน่อยครับ สายพันธุ์เล่นี่เล่ผสมนี่ขึ้นตะหน่อยเด้อขึ้นแล้วก็สมเลยครับอย่าไปรอ เสียเวลาเฮาผลิตเอาลูกเอาเต้าเพิ่น18,000ครับพี่น้อง18,000กกหางใหญ่ๆครับ กกหางใหญ่ๆเลย โอ้น่ะกกหางใหญ่ๆครับกกหางใหญ่แห้ง ตาหลังกว้างๆโอ้นกกหางครับเบิ้งเพศครับเบิ้งเพศ กกหางใหญ่แล้วครับตาหลังกว้างดี เสื้อสายเล่มั่นครับเสื้อสายเล่มั่น18,000เท่านั้นครับงัวรุ่นท้อง อาทิตย์หนึ่งประมาณนี้นมไข่ขึ้นไข่ขึ้นครับนมครับ ไข่ขึ้นไข่ขึ้นแล้วนม โอน นมไข่ขึ้นไข่ขึ้นแล้ว สนใจโทรด่วนเด้อพี่น้องเด้อฝ่าวโทรเด้อ18,000ครับเป็นงัวทองใกล้คลอดครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงได้เด้อมื้อนี้มีมาฝากนำกัน2ชุดนำกันครับ งัว9,000กับงัว18,000 2ตัวนี้เป็นราคาขายเลยพี่น้อง ต่อบ่ได้ครับส่งฟรีได้อยู่100 โลประมาณนี้นี่ หรือไผอยากยกชุดเลยก็ได้ครับ ยกชุดไปนำกันเลยก็ได้ พี่มีแต่ตัวเป็นตาเอาครับนาเลี้ยงครับ ถ้าไปนำกัน2ตัวก็สามารถลดได้อีกครับจัก400-500อยู่นี่ สนใจโทรสนใจโทร อุ้ย ฝนเริ่มมาครับพี่น้องครับ ตกตั้งแต่เช้าครับ ฝนก็ได้ เดี๋ยวสิได้นำเพิ่นเข้าคอกเข้าหลักก่อนครับ บัดนี้ครับ แดดบ่มีครับ แดดบ่มี เบิ่งนมติครับ นมงามเด้พุ้นน่ะ นมสีชมพูอ่องตองเลย สีชมพูอ่องตองเลย ตัวหนึ่ง 18 ตัวหนึ่ง 9,000 อ้าว พี่น้องสนใจ โทรด่วน หาบ่าวตึ๋งด่วนเด้อ สำหรับคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ บรรยากาศฝนตกครับ สวัสดีครับผม